สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พามาทำทาร์ตช็อกโกแลต เมนูของหวานไม่ง้อเตาอบที่ทำง่าย ใช้ส่วนผสมแค่ สี่ อย่างเท่านั้นเองค่ะ จะมีถ้วยทาร์ตสำเร็จรูปชนิดเค็ม ดาร์กช็อกโกแลต วิปปิ้งครีม และเนยเค็มค่ะ เริ่มแรกนะคะ ให้นำหม้อใส่น้ำมาตั้งไฟไว้ให้เดือด พอน้ำเริ่มเดือดให้นำหม้ออีกหนึ่งใบ หรือจะเป็นชามผสมก็ได้นะคะ มาวางไว้ด้านบน แล้วเทวิปปิ้งครีมลงไปค่ะ รอสักพักให้วิปปิ้งครีมเริ่มอุ่นๆ ลองเช็คดูนะคะ พอวิปปิ้งครีมเริ่มอุ่น ให้ใส่ช็อกโกแลตลงไปค่ะ แล้วก็คนผสมให้ช็อกโกแลตละลาย เมื่อช็อกโกแลตกับวิปปิ้งครีมละลายเข้ากันดีแล้ว ให้ใส่เนยเค็มลงไปได้เลยค่ะ คนจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดี ก็ปิดไฟและนำไปเทใส่ถ้วยทาร์ตได้เลยค่ะ นำช็อกโกแลตมาเทใส่ถ้วยทาร์ตที่เตรียมไว้ ถ้วยทาร์ตสำเร็จรูปแบบนี้สามารถหาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์เบเกอรี่หรือแมคโครได้เลยนะคะ แต่งหน้าทาร์ตตามแบบที่ชอบได้เลย วันนี้เราจะตกแต่งด้วยแอลมอนด์สไลด์ค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นประมาณหนึ่งชั่วโมง เพื่อให้ขนมเขาเซ็ตตัวค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ทาร์ตช็อกโกแลตของเรา ช็อกโกแลตเข้มข้นผสมกับวิปปิ้งครีมหอมมัน กินคู่กับแป้งทาร์ตกรุบกรอบ รสชาติละมุนเข้ากันอย่างลงตัว เป็นขนมที่อร่อยและทำง่ายมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะ